ตอนนี้อาจารย์พรชัยอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับพี่รัตพงศ์ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์ครับปรับครม.แล้วดีไหมครับ
ผมว่าแย่กว่าเก่านะ
<laughs> ทำไมอาจารย์
คืออย่างนี้ไอ้ตัวบุคคลเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
ฮะ
อาจจะดีตรงที่ว่า รัฐมนตรีกระทรวง การคลังคนใหม่พี่ชัยเนี่ย
ครับ
อาจจะดีหน่อยดีตรงที่ว่ามาทำงานกับ
ครับ
แทนคุณเศรษฐาซึ่งคุณเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีไม่เคยทำงานอะไรเลย
แหมอาจารย์นี่ล่าสุด
มันจะดีแค่นี้แหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรดีเลย
เขาอุตส่าห์โชว์ผลงานออกมาแล้วว่า Data Center มาแล้วอาจารย์ครับ Microsoft จะมาเปิด Data Center ในไทยอ้าวผลงานจากการเดินทางต่างประเทศหลายรอบที่คนแซวนักแซวหนาเริ่มผลิดอกออกผลนิดหน่อยอาจารย์
เมื่อไหร่อ่ะ
<laughs> เมื่อไหร่นี่เป็นเมื่อไหร่นี่เป็นสำนวนกี่โมงอย่างเงี้ยเหรอมากี่โมงเงี้ยเหรอ
คือ อย่างนี้ วันไหนเมื่อไหร่พศปีเดือน
โอเคเดี๋ยวให้เขาตอบ <laughs> อืม
คือ นายกเราเนี่ยนะคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
พูดตรงๆนะผมก็รักท่านนะเคารพท่าน
อือหือ
ท่านมีแต่ราคาคุย
อืม
ไม่รู้นะความรู้สึกผมนะ
อืมอืม
ไม่มีอะไรที่เป็น อะไรแก่นสารสาระสำคัญจับต้องได้7 เดือนนะ มีอะไรจับต้องได้บ้าง
อือฮึนี่อาจารย์เขาบอกว่าอย่างนี้ผมอ่านเนื้อข่าวละเอียดให้บอกว่าต่อยอด MOU กับรัฐบาลมุ่งหน้าประเทศไทยสู่ขับเคลื่อน AI แล้วก็ช่วยหนุน GDP นะครับได้ขึ้น 4.3 ล้านล้านเศรษฐาย้ำไทยพร้อมการลงทุนโอ้แต่ไม่ได้บอกเมื่อไหร่อาจารย์ <laughs> เอา time frame มาอ่ะโอเคอาจารย์พรชัยถามโอเคฮะ
ก็ พูดไปเรื่อยๆอ่ะนะประมาณนั้นอ่ะ
อืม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 เดี๋ยวต้องมี time frame มาตอบอาจารย์พรชัยจะเสร็จในเมื่อนั่นเมื่อนี้
มันต้องมี
เดี๋ยวเงินงวดแรกลงทุนสร้างศูนย์ center ที่นั่นที่นี่นี่นะเขาบอกอย่างนี้นะอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCBX นะฮะ SCB นะครับอาจารย์ X แล้วก็สัตยานาเดลล่า CEO Microsoft แล้วก็ CEO Microsoft เมืองไทยนะเห็นคุณธนวัฒน์ คุณเต้ยนะฮะ CEO Microsoft ไทย ก็ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันอยู่อาจารย์นี่เขามาแน่ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคือมาแน่แล้วล่ะอาจารย์ แต่ว่า time frame เดี๋ยวเขาคงมาขยายอาจารย์ <laughs> ทำนองนี้ฮะ
คืออย่างนี้คุณรัชพงศ์
ครับ
มาจริงเนี่ยประเทศไทยจะได้อะไรอ่ะ
อ่า
จากตรงเนี้ยเขาต้องเป็นคำถามด้วยนะ
ต้องพูดละเอียดละเอียดใช่ไหม
ใช่ประชาชนชาวไทยจะได้อะไร
ครับ
ไม่ใช่คุณมาตั้งถิ่นฐานแล้วคุณเอาเงินออกจาก นี่ไปสู่ส่วนอื่นๆของที่อื่น
อืม
นะครับ
อืมอืม
มันไปคนไทยจะเข้าไปทำงานที่ตรงไหนบ้างไอ้ที่ใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
มันจะเพิ่มงานให้เท่าไหร่เพิ่มอะไรเท่าไหร่มันก็ต้องมีด้วย
อ่าผลดีผลบวกมันคืออะไรเอาล่ะ
ได้ใช่ครับไม่ใช่ว่ามีแต่มามีแต่มามันก็เราก็ไม่รู้คำตอบ
ใช่ไหมอ่ะเข้าใจ อ่ะได้มันจะได้เด่นชัดเดี๋ยวไปนี่เขากำลังปรับเขาเรียกอะไรฮะรัฐมนตรีอะไรกันจะได้เดี๋ยวมอบหมายงานจะได้ว่าอาจารย์พรชัยฝากงานนี้ว่าพูดกันให้ชัดๆว่า AI มา Microsoft มาแล้วได้อะไรเมื่อไหร่กี่โมง <laughs> กี่โมงนี่ภาษาวัยรุ่นนะอาจารย์แปลว่าเมื่อไหร่ อ้าวอาจารย์มองว่า ไม่มีผลบวกแต่ว่ามันเป็นผลทางการเมืองหรือยังไงฮะการปรับครมอาจารย์ฮะ
มันติดลบอ่ะ
โอ้
ติดลบในแง่ใน พรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีความรู้สึกเขาไม่พอใจสสในพรรค
อืม
คือสสพรรคเนี่ยไม่หือไม่อืออยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วแต่บอสสั่ง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยอย่างยิ่งเลย
อืมอืม
ว่าเป็นพรรคที่ มีอะไรมีบอส มีผู้กำกับผู้ดูแลเพราะฉะนั้นสสนี่ก็เหมือนกับเป็น employment เป็นลูกจ้าง
อืม
ก็รับจ้างไปรับจ้างการเป็นสสไป
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่กล้าพูดมีใครออกมาเดือดร้อนแทนหมอชลน่านบ้างอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ตัวเองก็ออกมาแล้วอาจารย์ว่าทีแรกมีหมอชนบทออกมาเดือดร้อนแทนนิดหน่อยปรากฏเจ้าตัวออกมาบอกไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เห็นไหมอาจารย์เขาเอากันอยู่นะพักนี้หมายความว่าเขาก็ดูแลกันได้สุดท้าย หมอชลน่านก็บอกไม่ใช่อย่างที่หมอชนบทหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อหมอชนบทเขาออกมาเข้าข้างคุณชลน่านนะฮะปรากฏว่าคุณชลน่านบอกไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาปฏิเสธเป็นพลวันเห็นไหมอาจารย์
คืออย่างนี้คือว่าผม
อืม
ถ้าหมอชลน่านบอกใช่เนี่ยหมอชลน่านเสียนะ
บอก
เพราะฉะนั้นท่านต้องออกมาบอกอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเข้าใจอาจารย์
และยิ่งถ้าท่านออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยยิ่งแย่ใหญ่
คุมข้าราชการไม่ได้อืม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 
หมายความว่าไอ้ข้อกล่าวหาที่บอกเอาข้าราชการไม่อยู่มันไม่เป็นจริง
ไม่อยู่ อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ
ถ้าจริงก็แย่ถูกไหมอาจารย์
เป็นผมมองว่าออกมาแถลงแล้วบอกผมไม่พอใจอย่างนี้อย่างนี้อะไรก็ต้องพูดผมเป็นหมอชลน่านออกมาแล้วต้องออกฟาดงวงฟาดงาแล้ว
โอ้อาจารย์แล้วจะอยู่ต่อได้เหรือพักนี้
ก็ไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิ
โอ
มันสส้เกตกลัวอะไร
โอ้โหโหโห
ชลน่านก็ยังเป็นกู๊ดบอยของบอสอยู่อย่างนี้แหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพรรคนี้มันก็ไม่ได้ มีอะไรดีเด่นอะไรนะ
อาจารย์มันแสดงถึงความขัดแย้งกับตัวนายกไหมคือเอาถ้าให้ชัดๆเลยเนี่ยเราก็ทราบว่าท่านรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย ท่านก็ใกล้ชิดกับบ้านจันทร์ส่องหล้านะต้องถือว่าไม่ใช่ลูกหม้อเก่าก็จริงคือเป็นคนจากพรรค ของนาชาติเก่าแก่ก็จริงแต่ว่าก็ทำงานใกล้ชิดกับพรรคไทยรักไทยมานานนมกาเลคือไม่ใช่ได้ตั้งต้นแต่ก็ต้องถือว่าใช่สมาชิกและใกล้ชิด แต่ก็ ขัดแย้งอ่ะ กับภาคของการบริหารมันเลยดูเป็นเขย่งเขย่งกันไหมยังไงอาจารย์มองยังไงฮะ
คือเรื่อง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเก่า
อือฮึ
ปานปรีเนี่ย
ฮะคุณปานปรีอะฮะ
คือความจริงเนี่ยทาง ผู้ที่เปลี่ยนแปลงให้ออกจากตำแหน่งรองนายกเนี่ยก็ไม่คิดว่าคุณปานปรีจะลาออกไง
อืม
ไม่คิดล่วงหน้าก็คิดว่าออกแค่รองนายกตำแหน่งเดียวแล้วให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอยู่ก็โอเคแล้ว
อือฮึอือฮึ
ก็ไม่คิด อันนี้เกิดมาทีหลัง
อืมฮึ
ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้
ฮ่า ก็เข้าใจแต่นายกก็ออกมาขอโทษนะอาจารย์หมายว่าทำอะไรให้คือขอโทษแบบ คือขอโทษแบบหน้าคือสุภาพบุรุษอาจารย์คือเอ้ามีอะไรไม่พอใจกันแกก็เรียกพี่ก็คือแน่นอนคุณปานปรีอายุมากกว่าก็บอกโอ้รู้จักกันมา10 ปีลูกสนิทกันอะไรอย่างนี้ก็ตามก็บอกโอ้ถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขออภัยด้วยขอโทษด้วยโอ้อาจารย์ก็ดูว่าไม่รู้ก่อนจริงๆด้วย
ไม่รู้ทีนี้นายกขอโทษเนี่ย ผมว่านายกน่าจะขอโทษแทนคนอื่นนะ เพราะการสลับตำแหน่งรองนายกไปอยู่อีกท่านหนึ่งเนี่ยมันแสดงชัดเจนแล้วว่าอีกท่านหนึ่งที่ได้รับตำแหน่งรองนายกเนี่ยสนิทกับกลุ่มที่มีอำนาจนอกพรรค
อืม ฮึมฮึมฮึม
ถูกไหมครับ
ก็คือคุณพิชัยที่มาดูคลังอะนะฮะอืมอืม
ไม่ใช่หมายความว่าคุณปานปรีต้องเสียตำแหน่งรองนายกเนี่ยไปให้ผู้มีให้อีกฝั่งหนึ่งก็คือคุณสุริยะถูกไหม
อ๋อด้านคุณสุริยะกับคุณสมศักดิ์อะไรก็ตาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความประสงค์กับ ของผู้มีอำนาจนอกพรรคนั่นแหละเพราะผู้มีอำนาจนอกพรรคเนี่ยเขาต้องการให้คุณสุริยะในตำแหน่งรองนายก
อืม
เพราะว่าผู้มีอำนาจนอกพรรคเนี่ยก็ผมว่าทั้งสองคนทั้งคุณสมศักดิ์และคุณสุริยะ
อือฮึ อืมอืมอืม
และผมเป็นหมอชลน่านจะไม่ได้ใจได้ยังไงอ่ะรับใช้มา แบบ จนกระทั่ง โดนอัดโดนซัดแล้ว
น่วม
ต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคอ่ะ
อืมอืมอืม
และเสร็จแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อพยพเร่ร่อนมาจากพรรคอื่นนะนึกออกไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้ร่วมโผจมท้ายมาก่อนก็เอา สิ่งที่ ควรจะเป็นของหมอชลน่านเองไปให้คนอื่นไม่ผมก็ต้องออกมาฟาดงวงฟาดงาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่อย่างว่าคือ
ก็ฟาดไม่มากอาจารย์ฟาดไม่มาก
เป็นกู๊ดบอย
<laughs> ใช่ฟาดไม่มากฟาดไม่มาก
ก็ยังเป็นกู๊ดบอยอยู่อันนี้ก็แสดงความอะไรล่ะแสดงความยอมรับความเป็นอะไรเป็น employment เนี่ยเป็นลูกจ้างอ่ะ
โอ้
ก็ไม่กล้าฟาดหัวฟาดหางกับนายเพราะว่าฟาดหัวกับฟาดนายก็กลัวถูกตกงานไม่มีงานทำครั้งหน้าไม่ได้โอกาสลงสส
นั่นเสียอาจารย์เออ่
แต
ฮะ
หมอชลน่านลืมไปถึงศักยภาพ ของตัวเอง ไอ้ความเป็นสสมันมีศักดิ์ศรีเหนือกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีนะ
อืม
ถ้าคนเอา เท้ามาลูบหน้าเราเนี่ย นะครับผมมีศักดิ์ศรีสสของจังหวัดน่านนะถ้าคุณทำตัวเป็นกู๊ดบอยคุณไม่มีออกอะไรเลยไม่มีมาพูดไอ้สิ่งที่ถูกกระทำเนี่ย
ประชาชนเลือก
ผมว่า มันก็เป็นสสเป็นผู้แทนไม่ได้หรอก
อืม
มันกับสีไม่มี
อาจารย์แต่ว่า
คุณก็ต้องออกมาพูด
เออ
อย่างนั้นอย่างนี้
ฮะ วัฒนธรรมองค์กรของพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าเขาเอาอยู่นะอาจารย์อาจจะเป็นลูกจ้างนายจ้างอย่างที่อาจารย์ว่าหรือจะยังไงก็ตามเนี่ยแต่เขาไม่กระเพื่อมจริงๆคือสุดท้ายถึงจะงอนถึงจะมีอะไรบ้าง Facebook อะไรบ้างแต่สุดท้ายก็ออกมาดุษฎี คือแล้วปกติคุณทักษิณผู้มีบารมีเนี่ยคือท่านก็เก่งเรื่องการแจกไพ่หมายถึงว่าท่านแจกเกลี่ยผลประโยชน์อะไรรับปากอะไรกันแล้วก็ดำเนินการไปได้ตามนั้น ก็เป็นอย่างนี้เป็นจุดเด่นของพรรคเขาด้วยหรือเปล่าอาจารย์ฮะ
คือไอ้ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็น จุดด้อยนะ
ใช่ไหมคือแน่นอนว่าเด่นว่าเขาทำได้จริงๆแต่
ใช่แล้วก็ทำได้สำหรับที่นี่เองพรรคนี้พรรคเดียวคือเอาอย่างนี้คุณว่าผมสรุปง่ายๆกัน
อืม
ทุกคนในพรรคยอมรับความเป็นเจ้าของของผู้มีอำนาจนอกพรรค
อืม
คือทุกคนยอมรับว่าพรรคนี้ของใครอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่คุณจะไปถืออือกับเจ้าของพรรคไหมเหมือนบริษัทเนี่ยคุณวัฒพงศ์เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
อืม อืม
ก็ยอมคุณวัฒพงศ์เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยลูกจ้างคนไหนจะมาถือเอือคุณวัฒพงศ์อ่ะ
อืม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 
ถูกไหมครับซึ่งมันไม่ใช่พรรคการเมือง
อืม อืม
พรรคการเมืองมัน dynamic
ฮ่าฮ่า
โน่นนี่นั่นต้องมีความไม่พอใจ ขึ้นมา ซึ่งไอ้ตรงนั้นก็คือเป็นลักษณะที่พรรคการเมืองที่ควรจะเป็น โอ้โหไม่จะเป็นเอกภาพนิ่งถึงขนาดนี้เนี่ยมันได้ไม่ได้อย่างเคสหมอชลน่านเนี่ยมันสุดทนหรอกแล้วพรรคพวกไม่เห็นมีใครมาออกเดือดร้อนแทนสักคน แถมบางคนก็อาจจะดีใจด้วยซ้ำไป
เอออาจารย์
แล้วเขาก็ต้องคิดสิคนรับใช้มาแทบตาย ได้รับตอบแทนแค่7 เดือนความผิดพลาดก็ยังไม่มีอะไร มากมายถึงขนาดที่ต้องให้ออกถ้าหมอชลน่านจะถูกให้ออกเนี่ยมีอีกหลายคนที่เหมาะสมได้ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง
เฮอ
ถูกไหมครับคุณรัชพงศ์
อาจารย์ตอนนั้นหมอชลน่านเกือบไม่ได้นะอาจารย์จำได้ไหมเกือบไม่ได้นะตอนนั้นเนี่ยจะต้องไปเป็นประธานสภาและแน่นอนตำแหน่งประธานสภาเพื่อไทยไม่ได้เพราะว่าจะไปชิงออกมาจาก ก้าวไกลก็ไม่ได้เขาคะแนนสูงกว่าใช่ไหมก็เลยสุดท้ายก็ไก่เกลี่ยเอาให้อาจารย์บรรณอคนกลางเหมือนผู้อาวุโสได้ไปหมอชลน่านก็เลยเอ๊ะจะไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยก็ประหลาดเป็นหัวหน้าพรรคก็ไปได้เกรด A ก็ คือสาธารณสุขนะตัวเองก็เป็นหมอก็ดูสมฐานะแต่อาจารย์ก็ยาก็หมดอายุมาก็ตอนแรกเกือบไม่ได้นะไม่ดีหรือไงได้ไปตั้ง7 เดือนแล้วอันนี้พูดแบบ
คือ
<laughs>
ถ้าพูดถึงชื่อชั้นหมอชลน่านเนี่ยนะ
เออ
มันเหนือกว่ารัฐมนตรีหลายคนนะในการรับใช้พรรคมา
ฮะ โอ้จริงอาจารย์ก็เป็นหัวหน้าพรรคอ่ะเออ
ถูกไหมครับ ใช่รับใช้มาเป็นนายแบกของพรรคมา
นายแบกโอ้โหคำทันสมัย
จนกระทั่งถูกเขาด่านู่นนี่จนต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคอ่ะถูกไหมครับ
เออ ฮ่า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 อืมอืมอืมฮ่าโอ้ อืมแต่ตอนนี้ก็อย่างว่าอาจารย์นะสมบัติก็ต้องผัดกันไปไหมคนเยอะกว่าเก้าอี้
คือไอ้ผัดกันชมเนี่ยผมไม่ว่าหรอกผัดกันชมก็ควรดูมองความเหมาะสมด้วย
อืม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 
เอาบาง อะไรบางกระทรวงเนี่ยมันปลาร้าค้างปีอ่ะ ผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะเดี๋ยวมันกลับไป
เข้าใจ ไม่ <laughs> ใช่ใช่
กระทบเขาอ่ะเราไม่อยากอะผม
เข้าใจ
ยังไม่อยากสร้างศัตรู
เข้าใจเข้าใจอาจารย์
เอา บางกระทรวงกันแล้วกับปลาร้าค้างปีเลยคือโอ้โหไม่รู้จะไม่ควรจะทำงานนั่นแหละบางคนเนี่ย
โอ้ โอ้
ก็ยังได้รับไอ้อะไรเปลี่ยนแปลงไปในกระทรวงที่มันควรจะเอาคนที่มี potential เอาคนที่มี อะไรมี คุณวุฒิวัยวุฒิที่จะพอรันงานนี้ได้และโดยเฉพาะวิสัยทัศน์มันต้องมีบางกระทรวงเนี่ย
อืมอาจารย์มันก็จะกลับไป
ฝ่ายปรับเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมัน
เออกลับไปเรื่องคลาสสิกที่เราคุยกันมาเสมอว่าตำแหน่งรัฐมนตรี
ยิ่งแย่
ในเมืองไทยมันก็ผูกกับเก้าอี้สสคือถ้าคุณมีเก้าอี้สสอยู่ในมืออะอย่างหมอชลน่านเนี่ยเป็นสสแต่อาจจะไม่ได้คุมเก้าอี้ หมายถึงว่าไม่ได้คุมสสจำนวนมากคุณปานปรีนี่ชัดมากคือไม่ได้คุมสสเลยแน่นอนว่าคุณสมศักดิ์หรือคุณสุริยะเนี่ยคือรอบนี้อาจจะไม่ได้คุมเยอะแต่ว่าความที่เป็นคนเก่าคนแก่ดูมีบารมีดูอนาคตมีอดีตที่รับใช้กันมาหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายมันกลับไปที่การคุมสสในมือด้วยไหมอาจารย์มันเป็นเรื่องอย่างนี้ไหม
คืออย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องคุมสสอย่างเดียว
อืม
มันเรื่องของการ support พรรคด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ใต้โต๊ะเนี่ยเราก็ไม่รู้ใครจ่ายเท่าไหร่
โอ้
เพราะการเลือกตั้งแต่ละครั้งมันใช้เงินเยอะนะ
ย ใช่อันนี้เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาไม่มีสสแต่เขา support พรรคเยอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอาจารย์
เข้าใจไหมฮะ
ใช่แต่เขาเป็นทุกพรรคนะเป็นทุกพรรค
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้
ฮะ
support คุณใช้ไอ้แรงงานแรงกายแรงใจมาทำงานในพรรคเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายคุณก็ได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นดูแลหมอชลน่านก็ไม่ได้ support พรรคอะไร เพราะถ้าหมอชลน่าน
อืม
support พรรคด้วยเป็น อะไรที่เป็นจับต้องได้เนี่ย ผมว่าไม่ถูกกระทำอย่างนี้
อืมแหม อาจารย์พออย่างนั้นเราก็จะบอกว่า คนที่มาเป็นผู้บริหารหรือรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่เคยเป็นมืออาชีพที่จะมาขับเคลื่อนให้ประเทศชาติมันไปข้างหน้าอย่างที่ควรจะได้แต่มันก็จะได้ อย่างบางคนที่อาจารย์บอกว่าโอ๊ยตายแล้วเหมือนปลาร้าปลาร้าหมายความว่ามันเก่าแก่เหลือเกิน ก็เข้าใจมันก็จะมัน
ค้างปีด้วยนะ
ค้างปีด้วยอาจารย์ โอ้ยแล้วเราต้องทำยังไงต่ออาจารย์
ผมไม่ได้หมายถึงใครนะหมายความว่า
เข้าใจเข้าใจ
พูดลอยๆ
เออแค่นี้ก็หนักหนาสาหัสแล้วอาจารย์ <laughs> แล้วเราจะทำยังไงกันในอนาคตต่อไปอาจารย์หรือจะปัจจุบันที่พรรคเพื่อไทยเองเขาก็ต้องการเขาต้องการเป็นพรรคปฏิบัติการที่ reform อ่ะที่ปฏิรูปอะไรต่ออะไรได้
คื ออย่างนี้ ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์การเมืองที่มัน แบ่งออกเป็น สองขั้วชัดเจน
อืม
นะครับ
อืม
สองขั้วชัดเจนเลยระหว่างกลุ่มรัฐบาลกับกลุ่มพรรคก้าวไกล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วล่ะในการเลือกตั้งข้างหน้า
อืมอืมอืม
คุณคิดเป็นยังไง
ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้10
อ่ะ
ล้านกับ14 ล้านของก้าวไกลเพื่อไทยคราวที่แล้ว24 ล้านเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะมีความผกผันไหมกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาในการเมืองไทยณปัจจุบัน
ครับ อาจารย์ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาเป็นปึกแผ่นมากนะขณะที่ขึ้นเงินเดือน แรงงานเนี่ยวันแรงงานที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เขาให้พรรคภูมิใจไทยประกาศแล้วก็หมอหนุเสียคุณอนุทินประกาศเนี่ยทั้งที่มันเป็นนโยบายที่เพื่อไทยควรจะประกาศดูเขาเป็นปึกแผ่นกันมากนะอาจารย์จะว่าเขาชิงซีนกันเขาต้องรู้กันสิอืม
คือ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีผู้กำกับเหมือนกัน
อืม อืมอืม
มันก็ไม่แตกต่างกับพรรค เพื่อไทยหรอก
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะประกาศก็ผมประกาศแล้วไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ
อ่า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 เข้าใจแต่ที่เขาบอกนะว่า
เพราะมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐบาลมีนโยบายแล้วทำได้เลยมันต้องเกี่ยวกับอะไรภาคเอกชนด้วยใช่ไหมครับ
1 ตุลา เข้าใจ
อดีตคณะกรรมการร่วมไม่ใช่เหรอ
ใช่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 
แต่กำหนดค่าแรงงานผมว่ามันบางทีมัน400
อ่า
บาทไอ้ทุกคนบางคนมัน ไม่รู้ว่า คณะกรรมการร่วมเนี่ยเขายินยอมไหมล่ะ
อืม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 น่าจะคุยกันแล้วล่ะอาจารย์ถึง
ประกาศอย่างนี้มันเหมือนกับดักคอ
ถึงบอกว่า1ตุลานี่เขาจะแหมนะบราฟก็คงได้คุยกันนะขยับนิดนึงแต่เขาตั้งไป600เอาล่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับติดตามต่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวัฒพลท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
FM 105 Smile Thailand